ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ถึง สี่ ครั้ง สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง และมีรายงานว่าฝนตกหนักกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นปริมาณน้ำฝนที่ทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ท่านทราบหรือไม่ว่าผิวดินในป่านั้นมีซากใบไม้และกิ่งไม้ทับถมกันเป็นชั้นหน้าดินที่หนาถึงครึ่งเมตร มีความสามารถอุ้มน้ำได้มากกว่าผิวดินธรรมดา ห้าถึงเจ็ด เท่า ถ้าฝนตกหนักไม่เกิน สองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรต่อชั่วโมง ดินในป่าจะดูดซับน้ำไว้ได้หมด แต่ถ้าฝนตกบนผิวดินธรรมดาเพียง หกสิบถึงแปดสิบ มิลลิเมตรเท่านั้น น้ำก็จะไหลบ่าแล้ว เป็นสาเหตุให้เกิดอุทกภัยครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างที่พวกเราเคยทราบกันดี พระราชดำริบางประการของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ส่วนที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์แหล่งน้ำ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน คนเชียงใหม่มีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับสายน้ำตลอดมา ชัยมงคลทางกายภาพของพื้นที่ที่ทำให้พระยามังรายตัดสินใจเลือกทำเลที่ตั้งเพื่อสร้างเมืองเชียงใหม่ ล้วนมีความเกี่ยวข้องกับการจัดการน้ำ พื้นที่เอียงจากตะวันตกบริเวณเชิงดอยสุเทพไปยังตะวันออก ทำให้น้ำระบายถ่ายเทได้ดี หนองใหญ่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองเป็นพื้นที่รับน้ำหลาก น้ำแม่ข่าซึ่งไหลอ้อมเมืองเป็นโครงข่ายระบบระบายน้ำตามธรรมชาติและแม่ปิงด้านตะวันออกเป็นแหล่งน้ำใหญ่และเส้นทางคมนาคมที่สำคัญในอดีต คนเชียงใหม่ในอดีตมีวิถีชีวิตที่สอดคล้องกับธรรมชาติคือเลือกตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณที่ดอนใกล้กับแหล่งปลูกข้าวและปลูกเรือนยกพื้นสูงพร้อมที่จะเผชิญกับน้ำหลากในช่วงฤดูฝนซึ่งเกิดเป็นปกติทุกปี มีระบบเหมืองฝายทดน้ำเพื่อการเกษตรและระบายน้ำหลาก น้ำท่วมเชียงใหม่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เป็นไปตามฤดูกาล พาเอาความอุดมสมบูรณ์มาให้พืช ทำให้ชาวไร่ ชาวนาไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมี ในอดีต น้ำพัดพาเอาทรายมา น้ำจึงใส ทำความสะอาดง่าย และไม่สร้างความเสียหายหลังน้ำท่วม หลังจากรัฐสร้างเขื่อนต่างๆเหนือเมืองเชียงใหม่ เพื่อเก็บกักน้ำจากแม่งัด แม่แตง แม่กวงแล้ว ทำให้น้ำที่เคยท่วมหยุดท่วม จนทำให้เชื่อกันว่าน้ำจะไม่ท่วมเมืองเชียงใหม่อีก วิถีชีวิตของคนเชียงใหม่จึงเปลี่ยนไป มีการปลูกสร้างบ้านเรือนโดยไม่ยกพื้น ตั้งถิ่นฐานอยู่ในที่ลุ่ม ซึ่งเป็นที่เหมาะกับการปลูกข้าว สร้างถนนขวางทางการไหลของน้ำ ขุดลอกแม่น้ำลึกเกินไปจนน้ำไม่ใส เมื่อน้ำท่วมจึงมีแต่โคลน สร้างความเสียหายเป็นอย่างมาก
เอาป่ามาเป็นตี้นา เอานามาเป็นตี้อยู่ ตึกตาม ถมตาม ตัดก็ไม้ใหญ่
และยังมีคนบางกลุ่มละเมิดกฎแห่งขึด กระทำสิ่งที่เป็นขึดหลวง ซึ่งทำแล้วไม่ดีต่อคนหมู่มาก นั่นก็คือ ถมสมุทร มีการถมแม่น้ำปิง รุกล้ำลำน้ำ ถมเหมืองฝาย ถมพื้นที่รับน้ำ ขุดกระแส เอาที่นามาเป็นที่อยู่ เอาที่นามาเป็นที่สวน เอาป่ามาเป็นที่สวน และตัดต้นไม้ใหญ่ความไม่เข้าใจภูมิปัญญาดั้งเดิม และการปรับเปลี่ยนวิถีการดำรงชีวิต ทำให้มีแนวคิดที่จะแก้ปัญหาน้ำท่วมเชียงใหม่ที่ปลายเหตุคือ การจะสร้างผนังคอนกรีตสองฝั่งปิง ทั้งๆที่มีตัวอย่างให้เห็นว่าผนังกั้นน้ำแก้ปัญหาด้วยวิธีการดังกล่าวแล้วไม่ประสบความสำเร็จ เมื่อมองน้ำปิงภาพกว้างแล้ว จะเห็นว่าแม่น้ำช่วงทางตอนเหนือของเมืองจะมีลำน้ำกว้างมาก แต่ลำน้ำช่วงที่ผ่านตัวเมืองแคบลงอย่างเห็นได้ชัด โดยธรรมชาติของกระแสน้ำ เมื่อโดนบีบให้เส้นทางเล็กลง กระแสจะแรงขึ้น และมีอำนาจในการทำลายสูงขึ้นในขณะที่ผนังคอนกรีตสามารถกันไม่ให้น้ำไหลและซึมเข้าไปพื้นที่เมือง ขณะเดียวกันก็กันไม่ให้น้ำจากเมืองไหลซึมลงสู่ลำน้ำตามธรรมชาติ ทำให้ระดับน้ำใต้ดินผิดปกติ ผนังคอนกรีตที่สร้างไว้บางแห่งในปัจจุบัน ทำให้เกิดปัญหาน้ำกระแทกฝั่งตรงข้ามอย่างรุนแรง และเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่เรื่อยไป จึงเป็นประการสำคัญที่ไม่ใช่เป็นวิธีแก้ปัญหา แต่เป็นการสร้างปัญหาใหม่ เมืองเชียงใหม่เป็นของคนเชียงใหม่ทุกคน ประชาชนควรมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา แนวคิดในการแก้ปัญหาน้ำท่วมเชียงใหม่ของภาคประชาชนคือ แก้ปัญหาทั้งระบบตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ มีกระบวนการให้ประชาชนเสนอความคิดเห็นตั้งแต่ต้น ไม่ใช่เป็นเพียงผู้รับฟังคำชี้แจงโครงการที่รัฐคิดทำเอง แล้วให้ประชาชนอยู่ในภาวะจำยอม และต้องรับปัญหาใหม่ที่จะตามมา คำนึงถึงระบบนิเวศของแม่น้ำ เพื่อแก้ทั้งปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้ง ใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิม เรื่องระบบเหมืองฝาย และความเชื่อเรื่องขึด ผสานกับระบบสารสนเทศ ทางภูมิศาสตร์ในการแก้ปัญหา มีการใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกันทุกคนไม่ว่าภาครัฐ เอกชน คนรวย คนจน
แม่เลี้ยงลูกจน
แนวทางการแก้ปัญหาน้ำท่วมเชียงใหม่ เพิ่มประสิทธิภาพระบบระบายน้ำ เพิ่มความจุของแม่น้ำ เพิ่มความสามารถในการอุ้มน้ำของดิน
แม่บอก
ลดความเสี่ยงในการตั้งถิ่นฐาน ฟื้นฟูคติความเชื่อและจารีตประเพณีดั้งเดิม ปรับปรุงการทำงานของภาครัฐให้ประสานกันและทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
เลี้ยงดูอยู่
แล้วเราก็ช่วยกันแก้ปัญหาที่ยั่งยืน
โอ้ แม่ปิ้ง โอ้ แม่ปิ้งโอ้ แม่ปิ้งเป็นจะได้ไปแล้วแม่ปิ้ง พ่องละแม่ทิ้งถิ่นพินไป บ่ได้ปิกคืน พ่องเห็นแม่เป็นอื่นลับลืมบ่ได้ใส่ใจ พ่องซ้ำคำเคแม่บ่ดูแลว่าแม่เป็นใด